Echo 21, Echo Juliet Charlie. Echo Julia Echo Japan Charlie. Hey, Juliet Gill sick data excellent. Ma, good. So, good you your Good afternoon. เเจ็ไอ้เจจูเลียตกิโลสิทเดียร์จาเอ็กซ์เลเดนมาออโต้ไฟบายนะแฮปปี้นิวเยอร์ที่ยูนเยอร์แฟมเรียนเฟนสเตสเขอบคุณท้าเซโยนาลาอ่าริกาโตครับขอบคุณครับ